ราศีกุมภ์นะฮะกับดวงดีๆฮะครึ่งเดือน แรกครับของกันยาฮะ1ถึง16 กันยานะครับเรียกว่าเป็นวันที่เด่นในเรื่องของเรียกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะเด่นเรื่องของการงานครับ ภารกิจในที่การงานทำมาได้หลากหลายอย่างนะฮะแล้วก็มี2อย่างนะครับหลายอย่างคืออย่างแรกคืองานเดินหน้า งานเดินหน้าคือถ้าเราทำอะไรบางอย่างอยู่ ผลงานถือว่าน่าพอใจ สปีดงานพอได้อยู่นะฮะ แล้วก็ งานข้างหลังก็คืออาจจะเป็นงานแก้ปัญหาการเคลียร์งานการทำอะไรที่สำคัญหรือแม้แต่เรื่องครอบครัวนะครับมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นพิเศษนะฮะ ก็ทำควบคู่กันไปได้ผลงานดีครับแต่มันจะตึงๆหน่อยสมองตึงๆหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้กิจกรรมมันเยอะนะฮะกิจกรรมเยอะไม่แพ้ช่วงเดือนสิงหาแต่ผลงานต่างๆเด่นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่า มันมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับโคจรดาวพุธนี่ดาวสวย ดาวเสริมด้วยโคจรเล็งคนราศีกุมนะครับมันเลยเสริมในเรื่องของการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองดีขึ้น มันเลยเสริมเรื่องการแก้ปัญหาการ เจรจาหรือแม้แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเป็นพิเศษนะฮะแสดงว่าถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาแบบฉุกเฉินฉับพลันโอ้สบายเลย เดี๋ยวไอเดียการตัดสินใจปึ้งนะครับในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย มันเคลียร์ทุกๆอย่างได้ดีแล้วก็ สำเร็จนะครับก็ให้สบายใจ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพและฝีมือ ของตัวเองนะครับได้เต็มที่เลยดาวมันเด่นมันทำให้ ศักยภาพหลายๆอย่างมันออกมามันจะทำให้ผลงานดีนะผลงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับฉะนั้นคิดอ่านประการใดอยากทำทำอยากลุยลุย ปัญหาของครึ่งเดือนแรกคือคนนะครับ คนคุยไม่รู้เรื่อง คนคุยแล้วทำให้เราหงุดหงิด คนคุยแล้ว คุยเรียกว่าพูดอย่างเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะหรือรับปากแล้วไม่ทำตามอันนี้คือต้องระวังเรื่องนะครับต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะช่วงนี้ดาวการเงินเด่นครับ การแก้ปัญหาการคุยการเจรจาหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองสำเร็จนะฮะ นี่ต้องบอกได้เลยว่า ช่วงนี้ดาวการเงินของเรานะครับโคจรอยู่ในตำแหน่ง พันธุนะฮะพันธุคือบ้านและครอบครัวอาจจะต้องใช้เงินจุกจิกเกี่ยวข้องกับ คนในบ้านคนในครอบครัว เป็นพิเศษนะฮะ ซื้อนู่นซื้อนี่ใช้นู่นใช้นี่ซ่อมนู่นซ่อมนี่นะฮะหรือว่าใช้ในเรื่องของ บ้านครอบครัว รถนะครับนี่มันก็เป็นสมบัติของบ้านของครอบครัวของเรานะฮะฉะนั้นหลักๆเลยนะฮะเนี่ย เยอะมากนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆโอเคหมุนเงินได้ครับถ้าใครที่แบบกังวลหนี้สินโอเคมีเข้ามาหรือชำระหนี้สินได้ใครที่กังวลเรื่องเงินจะทันหรือเปล่าจะส่งงวดอะไรตามโอเคได้นะครับ มันจะมีวิธีที่หามาจนได้นะครับ คือดาวการเงินเป็นเงินหมุนราหูค้นทรัพย์นะครับมันเลยกลายเป็นว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ ช็อตมันก็จะมีเงินเข้า เมื่อไหร่ที่เริ่มมี มันก็จะมีเหตุให้ออกอย่างไวนะฮะเนี่ยคืออารมณ์แบบเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเก็บเงินไม่อยู่ไงฮะมันกลายเป็นว่าจะเก็บเงินให้พอกพูนยากหน่อยเพราะว่าดาวราหูคนทรัพย์มันเล่นงานเราแบบเนี้ยนะครับแล้วมันก็ให้คุณนะไม่ใช่ให้โทษนะฮะช่วงที่ช็อตมันก็มีเงินเข้ามาตรงนี้แหละนะฮะแต่ว่าค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวเยอะนะก็ control นิดนึงนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ คนที่โสดนะครับช่วงนี้ ดาวความรักดีขึ้นเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธ โคจรอยู่ตำแหน่งปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองความรักคนในครอบครัวนะฮะช่วงนี้ดวงเด่นแปลว่า ถ้าโสดอยู่นะคุยกับใครหรืออย่างน้อยช่วงนี้ดาว เสน่ห์ยังสวยงามอยู่มันก็มีโอกาสที่จะคุยกับใครแล้วก็สานต่อความสัมพันธ์ได้นะครับ ระวังคนใหม่ๆเข้ามานะฮะแต่ผมเชื่อว่าคนราศีกุมภ์พอจะอ่านและสแกนคนได้ว่าคนไหนคุยได้คนไหนพอจะไว้ใจได้นะฮะหรือคนไหนที่ ล็อกแรกล็อกแรกคนนี้คุยได้ไม่นานแน่ฉันใช้ความรู้สึก ใช้เซนส์หรือใช้เวลาในการประสบการณ์ในการคุยกับใครสักคนหนึ่งพออ่านออกนะครับใครที่ไม่ค่อยจะมาพาคนคุณถอยนะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับดวงแฟนเสริมดวงเราดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรเลงพอจะพูดพอจะวานให้ช่วย หรือมีข่าวดีๆบางทีแฟนช่วยแฟน มีเรื่องของเงินทองหรือ support อะไรบางอย่างให้ได้นะครับโอเคเนาะต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายนะฮะระวังความดันไมเกรนปวดหัวท่านในวัยซอครับจุกเสียดหน้าท้องลมกดแก๊สเยอะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของร่างกายนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะต่อมา มุมดาวถ้าเป็นไปได้ครับระยะนี้ ท่านอยู่ต่างประเทศนะครับช่วงนี้ดวงเด่นในเรื่องการพูดคุย การเจรจาการคุยเรื่องผลประโยชน์นะฮะโอเคแล้วก็แฟนช่วยเสริมดวงคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือผู้ใหญ่เมตตานะฮะฉะนั้นทำอะไรที่ สำคัญเกี่ยวกับเงินทองหรือว่าการหมุนเงินสำเร็จนะครับสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้1โรคประจำตัวนะฮะมันปะทุขึ้นมาได้2ภูมิแพ้เป็นหวัดไมเกรนนะครับช่วงนี้อากาศ กับอาหารจะทำให้ป่วยนะครับ อาหารก็เลือกทานที่แบบ เสริมร่างกายเนาะอะไรควรทานจะทานอะไรที่ไม่ควรทานเบรกเลยนะเดี๋ยวมันจะป่วยไวนะฮะมันร่างกายวันนี้หรือช่วงนี้มันจะเซนซิทีฟครับนิดนึงป่วยได้นะครับโอเคนะฮะอากาศก็ต้องระวังด้วยท่านอยู่ในวัยสวครับช่วงนี้โรคประจำตัวครับแล้วก็ระวังความดันไมเกรนนะครับ ต่อมาเลขมงคลครับมีดังนี้มีเลข 0579 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข1สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีน้ำตาล มีสี ดำมีสีแดงนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่ง <coughs> คือสีส้มครับส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้นะคือสีม่วงครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวัน จันทร์ วันเสาร์แล้วก็วันอังคารวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับ รวมถึงในช่วงนี้การทำบุญนะฮะมีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือ ชีวิตคนและสัตว์นะครับจำเป็นมากๆทำบุญเกี่ยวกับ เรียกว่าโรงพยาบาลโรงทานหรือโรงศพนะครับ แล้วก็สุดท้ายอย่างครับถ้ามีโอกาสนะทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะครับแต่ถ้าใครที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษส่วนตัวโอเคก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำส่วนตัวได้นะครับต่อมาเรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันช่วงนี้โอ้ดวงดีนะฮะความคิดความอ่านช่วงนี้หัวไว คิดเร็วทำเร็วนะครับถ้ามีการสอบอะไรด่วนช่วงนี้คะแนนดี หรือถ้าจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือหรือติวหรือเทรนอะไรก็ตามช่วงนี้เด่นนะครับ สมองปลอดโปร่งโล่งใจโอเค อุปสรรคต่างๆเคลียร์ได้หรือมีคนช่วยติวช่วยเทรนทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะฮะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ต้องเตือนนิดนึงนะฮะ เขาจะป่วนๆหน่อยเขาจะทำให้เราแบบ อารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อยนะฮะฉะนั้นอย่าไปถือสาหาความนะฮะสอนค่อยๆสอนค่อยๆคุยนะครับใช้ความใจเย็น ในการคุยในการสอนหรือแม้แต่ใช้ความใจเย็น ในการเจรจาเรื่องต่างๆนานานะครับโอเคนะแล้วก็ระยะนี้ มันมีดาวเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆก็เตรียมความพร้อมนิดนึงคืออาจจะมีการเดินทางปุบปับฉับพลัน ไม่คิดว่าจะต้องเดินทางก็ต้องเดินทางนะครับ กะว่าวันนี้จะอยู่บ้านอาจมีเหตุก็ต้องไปเฉยเลยนะฮะ หรือกะวันนี้จะไปข้างนอกวันหยุดนะกลายเป็นว่า ไปไม่ได้ละ อยู่บ้านดีกว่านะครับจะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงตารางงานอยู่บ้างนะฮะแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ บุปการีฮะช่วงนี้ท่านจะพอช่วยเหลือบางอย่างได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าระยะนี้มันมีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจเกี่ยวข้องกับ บ้านหรือคนในครอบครัวอยู่บ้างนะครับใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์นะฮะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแต่ว่ามันหงุดหงิดหรือรำคาญอะไรบางอย่างหรือใครบางคนแค่นั้นนะครับ โอเคนะฮะ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะก็โชคดีนะครับเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ ดูแล้วมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีแต่ถ้าต้องระวังก็คืออารมณ์นะครับแล้วก็ระวังคือ อาจจะเป็นเรื่องจุกจิกเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับ ไปนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสู้กันต่อครับสวัสดีครับ